สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ และวันนี้นะคะเรามาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบรถถึงเจ้าของรถกันเลยค่ะ และเป็นรุ่นฮอตฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ NETA X สีขาวมุกคันนี้กันเลยค่ะนี่เลยค่ะ หรูหราพรีเมียมกันแบบนี้กันเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ เราทำความสะอาดกริบกันเลยนะคะล้างเคลือบสีกันอย่างดีกันเลยค่ะ ออปชั่นครบคันนะคะ ฟิล์มติดเรียบร้อยแล้วเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ ความเข้มก็เลือกกันให้ถึงใจนะคะ ท่านเจ้าของรถกันเลยค่ะ รอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะคะล้อแม็กยางค่ะ เราทำความสะอาดลงแว็กกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันค่ะ สำหรับภายในนะคะ เราก็ทำความสะอาดดูดฝุ่นกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราฆ่าเชื้อโควิดกันด้วยนะคะ ด้านในกริบมากๆเลยค่ะ ปูชุดพรมให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ NETA X คันนี้ค่ะนะคะ แล้วก็มาชมด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังค่ะนี่เลย มาดูงานกิฟงานเนี้ยบกันเลยค่ะทำความสะอาดปูพรมเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ สีเบาะสวยมากๆกันเลยค่ะสำหรับ NETA X คันนี้นะคะ ด้านหลังค่ะนี่เลยนะคะ เราก็ทำความสะอาดกันกริบแบบนี้กันเลยนะคะ มาดูภายในกันค่ะนี่เลย สัมผัสง่ายๆค่ะท้ายไฟฟ้าค่ะ ด้านหลังก็ทำความสะอาดเรียบร้อยกันแล้วแบบนี้เลยนะคะ งานกิฟงานเนี้ยบมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะนี่เลย อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย Emergency Charge นะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆค่ะ ปุ้มปุ้ยก็ใส่กันให้ครบครันกันเลยนะคะ และสำหรับคันนี้ NETA X สีขาวมุกคันนี้ค่ะ งานกิฟงานเนี้ยบให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานดูแลนะคะ รับรองว่ารถถึงมือท่านเจ้าของเนี่ยกิฟและเนี้ยบเรียบร้อยแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะ NETA X รุ่นยอดฮิตนะคะ ทุกสีค่ะ ปุ้มปุ้ยมีรถพร้อมส่งมอบค่ะ ขอให้ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เบอร์ตรงปุ้มปุ้ย ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สอง สาม สี่ ค่ะ ในช่อง Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ YouTube ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ เนต้าโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ รับรองว่าทุกช่องทางนะคะ ปุ้มปุ้ยก็จะลงรายละเอียดและข้อมูลกันให้ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะ ท่านไหนที่กำลังลังเลนะคะ กลัวว่าจะไม่ได้รับรถค่ะ จองรถกับปุ้มปุ้ยและทีมงานนะคะ รถพร้อมทุกรุ่นทุกสีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุก สีดำและสีน้ำเงินค่ะ มีคิวพร้อมรับรถค่ะ ขอให้รีบจองอย่างเดียวค่ะ ก่อนจะคิวเต็มนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ NETA X ค่ะ